สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นสุดยอดรถ crossover ยอดนิยมที่ขายดีจริงๆนะฮะ แล้ววันนี้ไม่น้อยอีกแล้วนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบแปด Honda เอช อาร์ วี ตัวรองท็อป หนึ่งจุดแปด E Limited ไมล์ หกหมื่น Honda เอช อาร์ วี ครับ อีกหนึ่งสุดยอดรถ crossover ยอดนิยมขวัญใจวัยรุ่นครับ วันนี้เป็นตัวรองท็อปนะฮะ หนึ่งจุดแปด E Limited ครับ เป็นตัวก่อน Minor Change ฮะ ปีผลิต สองพันสิบแปด แท้เลยได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วย คันนี้เลยนะฮะ รถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท เพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากได้ซันรูฟอยู่แล้วนะฮะ กังวลว่าเดี๋ยวใช้ไปนานๆ กลัวน้ำมันจะรั่ว มันจะซึม มันจะดูแลรักษายาก เล่นตัวนี้พอละนะ วันนี้ได้ไมล์น้อยด้วยนะ หกหมื่น เท่านั้นเอง รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ หกหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ เพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลยสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาสวยขนาดไหน มีอะไรต้องทำบ้างหรือเปล่า มาดู กระจังหน้าตัวแรกก่อน Minor Change แม่ก็ดูหล่อไปคนละแบบนะฮะ ด้านในก็เป็นสีเทาเข้ม คาดด้วยโครเมียมยาวๆ สวยๆ นะ โลโก้สวยเด่นเป็นสง่า โอ้โห ไฟหน้าสวยมาก ปิ๊งปิ๊งเลย นี่คือลักษณะรถที่วิ่งกลางวันเป็นหลักแน่นอนนะฮะ ไม่มีอาการเหลือง ไม่มีอาการหมองเลยใสมาก ได้ไฟ Dual Projector พร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับ ดูสิครับโคมไฟใสปิ๊งเลย อันนี้เราล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวนะ ไม่ได้ทำอะไร สวยมาก นี่คือรถบ้านสายจอดที่แท้ทรู มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับอ่ะสีสันกันเลยนะฮะ มาด้วยสีขาวมุกเท่ๆแบบนี้นะฮะ สวยงามผิวพรรณใช้ได้นะ สวยเนียนเลยสำหรับฝาโปร่งดูแล้ว เรียบร้อยผ่านสบายๆ ดูแล้วไม่น่าต้องทำอะไร ขนแมวมีก็บางมาก ดูแล้วไม่เด่นไม่ชัด ไม่ต้องยุ่งอะไรแล้ว ขอไปยังบางซะด้วยนะฮะ กันชนก็เช่นเดียวกันครับ สีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามา สวยเรียบร้อย หน้าเนียนๆเลยครับ ท่อนหัวทั้งฝาโปร่งทั้งกันชนอ่าท่อนหัวผ่านสบายๆนะครับ มาต่อกันที่แถบขวาครับ สีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาก็สวยอีกแล้วครับ แถบขวาก็สวยมาก เนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ คันนี้เราได้ลุ้นพร้อมตั้งขายเลยนะ แถบขวาก็ผ่านสบายๆนะเคาะไปก็ยังบางยังใสผิวดีมากนะครับ มีมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry ให้เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันศาสตร์ให้เรียบร้อย กระจกข้างจริงๆสีเดียวตัวรถนะ อันนี้เจ้าของเดิมใส่ฝาครอบมาให้ก็ก็หล่อไปอีกแบบนะ มีไฟเลี้ยวให้เท่ๆด้วยนะครับ หลังคาตัวนี้ไม่มีซันรูฟนะครับ ก็จะเรียบๆบางๆเดิมๆแบบนี้เลย ค่อนข้างสวย มีเสาอากาศแบบครีบฉลามด้วยนะฮะอ่ะล้อกันต่อเลย รุ่นนี้เราจะได้ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลยนะครับ ตัวแม็กก็สวยมาก นั่งเงาร่องดำไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยสวยมาก แล้วก็ยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นโยโกฮาม่าเลยท่านท่านผู้ชมฮะยางสวยเลยยางยางโยโกฮาม่า Advance ดี บี วี ห้าห้าสอง นะครับเออเบอร์ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบ ก็จริงนะ แต่ดอกสวยจริงๆเลยเพราะว่าจอดเยอะฮะ ไมล์แค่ หกหมื่น และยางโยโกฮาม่านี่อายุการใช้งานเขาค่อนข้างยาวอยู่แล้ว ดอกนิ่มมากนะครับ ดอกสวยดอกลึกดอกยังเต็มใช้กันได้อีกสักพักเลยอ่ะล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับ แม็กหลังก็สวยอีกแล้ว ดูแล้วขับเก่งมาก ไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลย ยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบ โอ้แต่ดอกสวยจริงๆนะฮะ ดอกสวยนี่เทียบเท่าพวกรถยางปี สอง ปีเลยนะ ดอกสวยจริงๆ ดอกเต็มดอกลึกดอกนิ่มเลย ซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมด้านหลังเจ้าของเดิมติดคาร์บอนเคฟลามาให้เราก็สวยดีขอบคุณมากนะฮะอ่ะเปิดมาแล้วด้านในก็เดิมๆ สติกเกอร์ยังอยู่ครบเลยนะครับ ขอบยางโอ้ยังเหนียวมาก ดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงามเสียงดังปัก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 เลยนะฮะดูเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมใสไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนอะไรทั้งนั้นอาเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมใสโอ้โหน็อตเดิมทุกตัวครับไม่มีถอดไม่มีขยับสติ๊กเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดเนียนกริบกริบไม่มีงัดไม่มีแงะอะไรเลยอาเสาหน้าขวาฝั่งคนขับดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวอยู่ครบทุกเม็ดเลยซอกในแห้งสนิทเดิมหมดเลยนะครับแก้มขวาก็น็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับสุดยอดมาต่อด้านหลังกันเลยนะฮะมาในสไตล์ฮัชแบ็กห้าประตูเท่ๆมีสปอยเลอร์ให้ในตัวมีไฟเบรกให้เรียบร้อยตัวนี้เติมได้ถึง อี แปดสิบห้า เลย กระจกเดิมของ Honda มีฟิล์มมีไล่ฝ้าเรียบร้อย ไฟท้ายซ้ายสวยครับ ฝากระโปรงหลังสีสันเรียบร้อยครับ ไฟท้ายขวาก็สวยครับ ซ้ายขวาสวยหมดกันชนก็สวยครับ โอ้โห ดูแล้วได้ลุ้นแล้วนะ เราน่าจะล้างตั้งได้เลย มีเซ็นเซอร์หลังสองจุดกันชนฝั่งนี้ก็สวยอีกแล้ว ฝาโปร่งท้ายรุ่นนี้จะยังไม่มีไฟฟ้านะครับสำหรับเจนแรกเปิดปิดด้วยมือ เปิดมาแล้วเม็ดอาร์คสวยๆเลย เรียงตัวใสๆชัดเจนน็อตฝาโปร่งเดิมทุกตัวฮะน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับ หน้าเดิมหมดเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยฮะผิวแห้งสนิทเลยฝาโปร่งหลังเดิมหมดครับแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะผิวแห้งๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรด้านหลังมีไฟส่องสว่างมาให้อีกหนึ่งดวงมีถาดรองกันกระแทกแถมมาด้วยขอบคุณเจ้าของเดิมมากพรมสวยเลยครับเนียนกริบ ใช้รักษาสุดๆเปิดมาแล้วครับ แม่แรงหายไปไหนเดี๋ยวหาให้ <laughs> ไม่ต้องห่วง แม่แรงหายไม่เป็นไรเดี๋ยวหาให้นะล้อยังอยู่ดีนะฮะเป็นล้อกระทะล้อไหลยังอยู่ดีด้านหลังเดิมหมดนะแนวซิลิโคนแห้งสนิทเดินตรงเป๊ะไม่มีเคาะไม่มีพ่น นะฮะแนวซิลิโคนแห้งสนิทไม่มีติดแก๊สบางๆใสๆเดิมๆจากโรงงานหมดเลยนะครับภาพรวมแถบซ้ายกันต่อนะฮะสีสันแถบนี้วันนี้โอ้โหสุดยอดสรุปคันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วเจ้าของเดิมทำให้เราเรียบร้อยสวยเนียนรอบคันนะแผลใหญ่ๆดูแล้วไม่มีอะไรเลยนะฮะโอ้สวยจริงๆออกแดดนี่ประกายมุกเงางามโดดเด่นเปล่งประกายระยิบระยับเลยนะฮะดูสิ เพราะฉะนั้นคันนี้สรุปแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับขอบคุณเจ้าของเดิมมากกระจกข้างนะฝาโครเมียมไฟเดียวเท่ๆมือจับ Smart Entry สองฝั่งแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เราอีกโอ้ขอบคุณมากๆล้อหลังก็ดิสเบรกแม็กหลังก็สวยอีกแล้วไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลอกอะไรเลยยางโยโกฮาม่าปียี่สิบนะฮะโอ้โหแต่ดอกสวยมากครับดอกมาเต็มมาพี่น้องใช้กันได้อีกยาวแน่นอนซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อสุดท้ายก็สวยโอ้โหขับเก่งมากนะครับไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยล้อนี่เนียนกริบทั้งสี่ล้อเลยฮะยางโยโกฮาม่าสี่เส้นดอกยังลึกยังสวยยังเต็มใช้กันได้อีกยาวซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมาโครงสร้างกันต่อประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วสติกเกอร์ยังอยู่ดีไม่มีงัดแงะอะไรขอบยางเหนียวมากดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงาม เสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกด้านในเดิมหมดน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามอยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ซ้ายผลิตและประกอบประเทศไทยเครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด แซด เอฟ สามหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าแปดสี่ เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ ยู แล้วก็ พี หนึ่งศูนย์สี่หกศูนย์หก เสาหน้าซ้ายดึงขอบยาวมาเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแถบเลยซอกในแห้งสนิทเดิมหมดน็อตเดิมหมดไม่มีถอดไม่มีขยับภาษีต่อแล้วขอบพระคุณเจ้าของเดิมมากหมดกุมภาปีหน้าใช้กันยาวๆกระจกเดิมของ Honda ไปดูเครื่องยนต์กันไปโอ้โหเครื่องใสมากตัวนี้เป็นเบนซิน iVTEC หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าเกียร์ ซี วี ที เติมได้ถึง อี แปดสิบห้า อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับคันนี้ไมล์น้อยมาก หกหมื่น โลไมล์แท้เลยไม่เคยติดแก๊สด้วยโครงสร้างเดิมหมดซอกในฝั่งขวาแห้งสนิทน็อตเดิมไม่มีขยับ นะฮะแก้มขวาก็พลาสติกอาจจะบังนะฮะ แต่ว่าเดิมแน่นอนอาเบ้าโช้คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบฝั่งขวารูกลมๆตัวเลข สามสิบ อาร์ คมๆเลยซับนงซับในแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยมองลงไปชัดซีแห้งสนิทสวยงามคานหน้า ดูง่ายมาก ฝั่งขวา เจ็ด เอ อาร์ คมๆ รูกลมคมกริบ ตรงกลางเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงาม แห้งสนิทเลย ฝั่งซ้ายก็รูกลม คมกริบ ตัวอักษร เจ็ด เอ แอล คมๆ แบตเตอรี่ถ้าเกิน หก เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย ถ้าไม่เกิน หก เดือนไปตามนี้ ชัดซีแห้งสนิทสวยงาม ฝั่งซ้ายก็แก้มเดิมแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบ อักษร สามสิบ แอล คมๆ รูกลมๆ เบ้าโช้คซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ฝากระโปรงน็อตก็ไม่เคยถอดสุดยอด สติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดเลย เรียบเนียนสวยงาม กันร้อนยังสวยยังดูดี สติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่น แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะครับ สติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่น แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ น็อตไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียว สุดยอดแห่งความเดิมและความใส ไมล์หกหมื่นเดี๋ยวไปดูด้านในกันไป เปิดมาแล้วอย่างแรกได้เบาะไฟฟ้าเหมือนกันสำหรับ E Limited นะฮะเอาแถมเลขตัวถังให้หน่อยแล้วกัน มันอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ เอ็ม อาร์ เอช อาร์ ยู ลงท้าย พี หนึ่งศูนย์สี่หกศูนย์หก นะครับ ได้เบาะไฟฟ้าเบาะหนังแท้เนื้อเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สวยมากฟอกขึ้นมาแล้วดูดีเลย เป็นสเปคเดิมเนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นเลย มีเหี่ยวนิดหน่อย มีย่นนิดหน่อย มีปรินิดหน่อยแต่เล็กน้อยนะฮะ ปล่อยผ่านได้ไม่ต้องไปสนใจ คันนี้ถือว่าเดิมมากอยู่แล้วนะฮะ แผงประตูสวยมาก เนียนกริบกริบฟิล์มอะไรไม่รู้นะ แต่สวยจริงๆ ขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับ ด้านหลังฟิล์มก็สวยอีกแล้ว เจอแล้ว V อะไรวะเนี่ย ยู วี สี่ร้อย Ceramic Original ยี่ห้ออะไรไม่รู้อะแต่สวย แผงประตูครับสวยมากเนียนกริบเลย เจ้าของเดิมแถมพรม ห้าดี มาให้ด้วยขอบคุณมาก ด้านหลังเชื่อว่าไม่ค่อยมีใครนั่งนะฮะเพราะดูสีพลาสติกยังไม่แกะออกจากซองเลย <laughs> สุดยอดมาก หัวหมอนสามตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีท ไอโซฟิก และเนื้อเบาะสวยมากนะเนียนกริบเลย เนียนเนียนเนียนจริง ๆ นะฮะอ่ะแล้วมาถึงข้อดีของเขาพับเบาะได้หลากหลายครับ นี่คล้ายๆ Honda Jazz เลย พับยกแบบนี้ก็ได้ไว้วางของแนวตั้งนะฮะหรือจะพับราบก็ได้นะครับแยก หกสิบ สี่สิบ แบบนี้นี่สะดวกสบายมากๆ แผงท้ายด้านหลังเป็นงานพลาสติกสีดำก็สวยอีกแล้วริ้วรอยดูแล้วไม่มีอะไรสวยมาก เชื่อว่าไม่ได้ขนของอะไรกันรุนแรง เพราะว่าพลาสตงพลาสติกสวยมากนะครับ เนียนกริบเลยพลาสติกแทบไม่สะเทือนเลยดูสิวัสดุต่างๆถือว่าเนียนมาก ดูแล้วคันนี้วิ่งเล่นทั่วไปไม่ได้ขนของนะน่าจะใช้คนเดียวด้วย องศาการเอนได้เยอะอยู่แล้วก็พับราบแบบนี้ได้ นี่ห้องโดยสารกว้างเลย เอามาขนของได้นิดหน่อยนะหรือว่าใครจะไปเที่ยวต่างจังหวัดนี่เอาเบาะมาปูนอน กินลมชมวิวสุดยอดอ่ะเหมือนเดิมเราทดสอบถอยเบาะคนขับสุดรางนะครับ เพื่อดูความกว้างของพื้นที่ด้านหลัง เข้ามานั่งแล้วโอ้โหเหลือๆเลยพี่น้องเข่าไม่ติด ขยับแข้งขยับขาง่ายเลย ด้านหลังถือว่ากว้างใช้ได้นั่งสบายนะครับ หัวหมอนปรับระดับความสูงได้ด้วยนะครับ แล้วก็องศาการเอนอุ๊ยลงได้อีกนิดหน่อยนะฮะเอนได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่านั่งสบายนะ เป็นรถที่นั่งทางไกลค่อนข้างกว้างใช้ได้เลยสำหรับด้านหลังนะครับ ตัวเบาะก็ตรงกลางจะเป็นที่เท้าแขน เรียบๆแบบนี้นะครับ ตัวเบาะสวยมากครับ พับแยก หกสิบ สี่สิบ ได้ด้วยนะฮะอ่ะแผงประตูก็สวยเนียนกริบกริบฟิล์มก็สวยมาก แผงประตูหน้าซ้ายครับสวยอีกแล้วโอ้โหสี่บานสวยหมดเลยเนียนกริบเลยนะฮะฟิล์มสวยๆเลย เบาะไฟฟ้าตัวเดียวคนขับนะฮะฝั่งซ้ายปรับด้วยมือได้หนังแท้เนื้อเดิมโรงงานสวยมากเนียนทุกกระเบียดนิ้วเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปลองขับกันตัวรองท็อปนะฮะกุญแจเหมือนกัน Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบปุ่มสตาร์ทเช่นเดิม สตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์น้อยมากครับ หกหมื่น โลเท่านั้นเองนะฮะถือว่าไมล์น้อยมากเลยกับอายุรถหกปีตกปีละหมื่นเท่านั้นเองนะครับเปิดแอร์ก่อน ได้แอร์ดิจิตอลครับปรับความแรงได้เจ็ดระดับนะฮะปรับอุณหภูมิก็แบบดิจิตอลทิศทงทิศทางก็ดิจิตอลหมดนะฮะมีแอร์ออโต้ด้วยนะแอร์เย็นสบายหายห่วงนะครับคอนโซลด้านหน้าฮะเป็นพลาสติกแข็งๆสี เทาเข้มเกือบเกือบดำสวยมากนะเนียนกริบเลยฮะพี่น้องถุงลมนิรภัยจะนับให้นะด้านหน้าสี่ใบ บอยอีกสองเป็นหก ด้านหลังมีไหมด้านหลังอีกสองแปดลูกเลยพี่น้องถุงลมแปดใบนะฮะ อ่ะหน้าจอกันต่อ หน้าจอก็ตามสเปคโรงงานนะฮะตัว E Limited ก็จะได้จอระบบสัมผัสพร้อมภาษาไทยมาให้นะฮะแล้วก็มี ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับอันนี้ตามสเปคโรงงานเลย มีระบบความบันเทิงก็ต่อมือถือเล่นเพลงมือจากมือถือบลูทูธบลูทูธได้นะฮะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี มีครบมีกล้องหลังให้ในตัวครับเหมือนเดิมแต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นมุมมองเดี่ยวนะครับมาพร้อมเส้นกะระยะนะครับคอนโซลเป็นสองชั้นนะฮะด้านบนเป็นเกียร์ด้านล่างไว้วางของเนาะก็จะมีแค่รูเดียวสำหรับ E Limited ก็คือ power outlet แค่นั้นนะ ด้านบนก็เป็นเกียร์ ซี วี ที หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์สวยมากๆครับเนียนกริบเลยวัสดุต่างๆนี่เป๊ะมากริ้วรอยน้อยมากแม้แต่สติกเกอร์อะไรนี่เขายังแกะไม่ครบเลยนะฮะ ได้เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ด้วยนะสุดยอดตรงกลางที่ผมชอบคือที่วางแก้วน้ำให้มาค่อนข้างลึกนะครับ วางได้ทั้งแก้วตื้นแก้วสูงได้หมดเลยนะฮะดีมากๆที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำสวยมากอ่ะนุ่มๆนิ่มๆนะเลื่อนได้นิดนึง แล้วก็ด้านในเป็นช่องเก็บของเล็กๆนะครับพวงมาลัยมี แป้น paddle shift สำหรับเปลี่ยนเกียร์ที่หลังพวงมาลัยได้ด้วยนะครับแล้วก็มี cruise control ด้วยมี multi function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ปรับเปลี่ยนเพลงนู่นนี่นั่นโลโก้สวยมากนะครับ วัสดุสวยเลยฮะเจ้าของเดิมมีแถมตัวที่หุ้มพวงมาลัยมาให้เราด้วยเนาะ แต่อันนี้เราไม่อยากจะแกะเพราะเขาติดกระดาษกาวมาด้วย <laughs> เดี๋ยวแกะไม่รู้ลอกวะนะแต่คิดว่าน่าจะสวยนะฮะน่าจะสวยแต่เขาใส่มาก็โอเคขอบคุณมากนะฮะ แต่คิดว่าแหวกแหวกนิดนึงแล้วกันนะฮะขออนุญาตนะ ปึ๊บอ่ะ อ่ะให้ดูเนื้อพวงมาลัยกันก่อนนะเนี่ยเขาติดกระดาษกาวมาอย่างนี้นะผมเลยไม่อยากแกะ นะฮะ เออเดี๋ยวมันจะเลอะคราบกาวเขาอุตส่าห์ติดกระดาษกาวมาแต่เชื่อว่าน่ายังยังสวยนะครับอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็พวงมาลัยปรับได้สีทางจำได้ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบเลยนะฮะอ่ะกระจกไฟฟ้าสี่บาน ออโต้คู่หน้าเลยพี่น้องนี่ทางซ้ายทางขวาสุดยอดครับ เซ็นทรัลล็อกใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็ได้พับไฟฟ้าด้วยนะ ฝั่งขวาจะเป็นปุ่มโหมดการขับขี่แบบประหยัดแล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัวโอเคกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติมาพร้อมเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้านะฮะด้านบนมีไฟส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งดวง ที่บังแดด มีกระจกมีพร้อมไฟส่องสว่างให้ สองบานเลยเพดานสวยมากครับ สีเทาเนียนกริบเลยนะฮะถือว่าดูแลรักษารถดีมากๆเกะซ้ายมือเปิดไปแล้ว โอ้ครบเลยคู่มือต่างๆมีให้ครบครันนะฮะคู่มือใช้งานทั่วไป คู่มือหน้าจอสมุดเข้าศูนย์ครบเลยนะฮะรถบ้านมือเดียวผู้ชายขับนะฮะออกรถต้นปี สองพันสิบแปด นะครับออกรถมกราคม สองพันสิบแปด สีขาวมุกครับ White Orchid Pearl นะครับเป็นรุ่น E Limited E Limited ก็คือเบาะไฟฟ้าคนขับนะฮะแต่ไม่มี Sunroof นะครับ อยู่สาทรนี่เองนะเลขเครื่อง อาร์ สิบแปด แซด เอฟ สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สี่ นะฮะแล้วก็เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ ยู ลงท้าย พี หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ หก นะครับล่าสุดเพิ่งเข้าศูนย์มาปลายปีที่แล้วเหรอเออใช่ตอนนั้น ห้าหมื่นเก้าพัน นะฮะ ก็ขยับไปประมาณ เจ็ดพัน โลเดี๋ยวรอบนี้เข้า ฮอนด้า กัลปพฤกษ์ให้นะครับ สำเนารถขออนุญาตแทรกหน่อยคันนี้มีเล่มทะเบียนเรียบร้อยครับรถบ้านมือแรกมือเดียวผู้ชายขับโมเดลผลิตปี สองพันสิบแปด ป้ายกรุงเทพจดทะเบียนเข้า สองพันสิบแปด สีขาวเดิมโรงงานครับเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ ยู พี หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ หก เครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด แซด เอฟ สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สี่ เบนซิน สี่สูบ หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าครับลองขับกันเลยฮะไปเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับพวก Civic นะครับเครื่อง หนึ่งจุดแปด ลิตรนะฮะเพราะฉะนั้นการใช้งานค่อนข้างยืดหยุ่นและหลากหลายใช้ได้ทั้งทางใกล้ทางไกลขับทางไกลก็สนุกขับในเมืองก็โอเคคล่องตัวแล้วออกตัวพุ่งดีนะพละกำลังเหลือเลยเบรกจึกช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นใช้ได้ ห้องโดยสารถือว่ากว้างนั่งแล้วปลอดโปร่งหลังคาสูงใช้ได้ไม่อึดอัดเลยมีกล้องหลังให้ในตัวด้วยออปชั่นครบครันครับพวงมาลัยโอเคนะครับไม่หนักเลยแล้วก็ค่อนข้างกระชับจับแล้วมั่นใจใช้คำว่าแน่นๆ firm ๆเหมาะสำหรับขับทางไกลเป็นอย่างยิ่งนะครับ ค่อนข้างคล่องตัวด้วยนะฮะการใช้งานค่อนข้างหลากหลาย หนึ่งจุดแปด นะครับวงเลี้ยวกันดีกว่า สำหรับเรื่องความคล่องตัวนี่ สุดยอดวงเลี้ยวแคบใช้ได้เลยนี่ไม่ได้หักบทด้วยนะนี่เหลือๆเลย กลับรถในพื้นที่แคบๆง่ายทีเดียวผ่านไม่ต้องโยกครับเรียกว่า ทางไกลก็โอเคในเมืองก็คล่องตัวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากได้รถเก๋งสไตล์ crossover ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ใช้งานได้หลากหลายครอบคลุมนะครับ ใช้ทั่วทั่วไปใช้วิ่งทางไกลในเมืองก็ดีนะครับและออปชั่นให้มาเรียกว่าจัดเต็มมากๆเพียงแต่ว่าไม่มีซันรูฟนะฮะซึ่งใครหลายคนก็อาจจะไม่ได้อยากได้ซันรูฟอยู่แล้ววันนี้เอาตัวนี้ไปเลยฮะรถบ้านมือเดียวไมล์แค่ หกหมื่น เดี๋ยวไปดูกันเลยฮะว่าวันนี้จาก หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทราคาเหลือเท่าไหร่อ้าวใครเป็นสาวก Honda เอช อาร์ วี อยากได้รถที่ไมล์น้อยๆแบบนี้ก็อย่าพลาดคันนี้เลยนะฮะกับปี สองพันสิบแปด Honda เอช อาร์ วี ตัวรองท็อป หนึ่งจุดแปด E Limited ไมล์ หกหมื่น คันนี้เป็นตัวก่อน Minor Change นะฮะปี สองพันสิบแปด นะครับได้ไมล์น้อยได้รถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะปี สองพันสิบแปด แท้แต่ก่อน Minor Change นะฮะคันนี้รถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทจะต่างกันก็คือไม่มีซันรูฟนะฮะก็เป็นข้อดีในการดูแลรักษาค่อนข้างง่ายนะอ่ะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หกหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะอ้าววันนี้ฮะปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะฮะเราตั้งขาย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหไมล์แค่ หกหมื่น วันนี้ราคาหายไปเกินครึ่งเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นใครตามหา เอช อาร์ วี อยากได้ไมล์น้อยๆอยากได้รถบ้านมือเดียวพลาดคันนี้ไม่ได้จริงๆเครดิตดีฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมมี warranty ให้อีกด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ารายการให้นานสูงสุดหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยและก่อนออกรถครับเช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ Honda เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยไมล์หกหมื่นรถบ้านมือเดียวฮะไม่อยากให้พลาดจริงๆได้สีขาวเท่ๆแบบนี้ add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม